สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยป หนึ่ง โดยครูจ๋า พบกันวันนี้เราอยู่กันที่หน้า แปดสิบหก ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนอ่าน เขียน คำและประโยคได้ค่ะ ในส่วนของการฝึกอ่านเขียนคำ คำที่อ่านเป็นลักษณะของคำคล้องจองค่ะ เด็กๆยังจำลักษณะของคำคล้องจองได้ไหมคะ คำคล้องจองก็คือคำที่มีพยางค์สุดท้ายของคำหน้า มีสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกันกับพยางค์แรกของคำหลังค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างในฝึกอ่านเขียนคำนะคะ เด็กๆอ่านตามแล้วสังเกตค่ะ ฝึกอ่านเขียนคำ เกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ ลงท้ายด้วยสระอะ คำต่อไปขึ้นต้นด้วยสระอะค่ะ ปะแปะ ปออะปะ ปอแอะแปะ ลงท้ายด้วยสระแอะ แกะดำ กอแอะแกะ ดออำดำ แกะดำ ลงท้ายด้วยสระอำ คำต่อไปก็ นำไป นออำนำ ปอไอไป นำไป ใบชา บอไอใบ ชออาชา ใบชา หารือ หออาหา รออือรือ หารือ ซื้อผ้า ซออือซือซื้อไม่โทซื้อ พออาพาพาไม่โทผ้า ซื้อผ้า ม้าดุ มออามา มาไม่โทม้า ดออุดุ ม้าดุ จุใจ จออุจุ จอไอใจ จุใจ สังเกตคำท้ายนะคะ และสังเกตคำแรก ไล่ตี ลอไอไล ไลไม่เอกไล่ ตออีตี ไล่ตี สีน้ำ สออีสี นออำนำ นำไม่โทน้ำ สีน้ำ ถ้ำเขา ถออำถำ ถำไม่โทถ้ำ ขอเอาเขา ถ้ำเขา เต่าทะเล ตอเอาเตา เตาไม่เอกเต่า ทออะทะ ลอเอเล เต่าทะเล พยางค์สุดท้ายสระเอนะคะ พยางค์แรกของคำหลังสระเอเหมือนกัน เฮฮามา ฮอเอเฮ ฮออาฮา มออามา เฮฮามา เป็นคำสามพยางค์ คำต่อไปก็สามพยางค์ค่ะ ว่าไม่ดี วออาวาวาไม่เอกว่ามอไอไม่ไม่ไม่เอกไม่ ดออีดี ว่าไม่ดี มีให้ดู มออีมี หอไอไหไหไม่โทให้ ดออูดู มีให้ดู ลงท้ายด้วยสระอู คำหลังก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอู ภูเขาไฟ พออูภู ขอเอาเขา ฟอไอไฟ ลงท้ายด้วยสระไอ คำหลังก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระไอใช่ไหมคะ ในคูน้ำ นอไอใน คออูคู นออำนำนำไม่โทน้ำ ในคูน้ำ สระอำ ทำเอะอะ ทออำทำ อเอะเอะ ออะอะ ทำเอะอะ ต่อไปลงท้ายด้วยสระอะก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอะค่ะ นะจ๊ะพี่ นออะนะ จออะจะจะไม่ตรีจ๊ะ พออีพีพีไม่เอกพี่ นะจ๊ะพี่ ดีแน่แน่ มีไม้ยมกค่ะ ดออีดี นอแอแน่แน่ไม่เอกแน่ ดีแน่แน่ เป็นลักษณะของคำคล้องจองนะคะ ต่อไปเด็กๆจะฝึกอ่านและเขียนประโยคกันค่ะ ประโยค ทบทวนค่ะ ประโยคก็คือ ใช่แล้วค่ะ คือข้อความที่อ่านแล้วทำให้เราทราบว่า ใคร ทำอะไร ทำที่ไหน แล้วก็ทำอย่างไร เด็กๆเรียนมาแล้วในชั่วโมงผ่านมานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนประโยคกันค่ะ พ่อขี่ม้าไปป่า ใครในที่นี้คือ พ่อ ทำอะไร ขี่ม้า ที่ไหน ไปป่าค่ะ อ่านแล้ว ทราบใจความสำคัญรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหน แบบนี้เรียกว่าประโยคค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตัวอย่างประโยคตามคุณครูนะคะ พ่อขี่ม้าไปป่า ภูผาแวะดูคูน้ำ ในถ้ำมีเต่าตัวโต แม่จ๊ะแม่จ๋าเด็กๆมาหาจ้ะ ทั้งสี่ประโยคเป็นตัวอย่างนะคะ ภาระงานวันนี้ คุณครูให้นักเรียน ฝึกอ่านคำคล้องจองและประโยคในหน้า แปดสิบหก ให้ผู้ปกครองฟังค่ะ ชิ้นนี้ไม่ต้องส่งเป็นชิ้นงานนะคะ อ่านให้ผู้ปกครองฟังค่ะ และส่วนที่จะส่งก็คือ ให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ในส่วนของประโยคในหน้า แปดสิบหก เช่นกันค่ะ ใส่สมุดส่งคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ